สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับวันนี้สุดพิเศษเลยนะผมมีเป็น7ที่นั่งที่ขนาดย่อมเยาวลงมานะครับกับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับผมย้ำนะครับผมว่าเป็น Xpander Cross นะครับปี 2023 เลขไมล์เพียง 2,000 โลนะครับวันนี้มีเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นเครื่องยนต์น่าจะเป็นขนาด 1.5 นะครับรุ่นนี้
ไม่ต้องรอรถเสร็จนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยก็สามารถเดี๋ยวล้างขายได้เลยนะดูท่าแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เครื่องยนต์ เลี่ยมๆใสๆแบบนี้นะ
ตำหนิไม่มีไม่รู้จะหาตำหนิตรงไหนเลยนะน้องฟลุก
ใช่ครับเหลือเอาน้ำไปล้างๆนิดเดียวก็สะอาดแล้วนะครับ
เลขไมล์แท้เลยใช่ไหมคะ 2,000 กว่าโลใช่ไหม
ใช่ครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับ
ใครหา7ที่นั่งนะคะรถปี 23 ออกข้างป้ายแดงต้องมีหลายนะ
ออกห้างป้ายแดงรุ่นนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 900,000 ปลายๆนะครับผมราคาเริ่มต้นที่ 900,000 ปลายๆนะครับเบสเซ็ตก็น่าจะล้านกว่าบาทนะครับแต่ เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าสนใจนะ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมรับรองว่าราคาเนี้ยโดนใจอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ นี่อยากให้โทรมานะคะเพราะว่า
ใช่อยาก คุยกับลูกค้าด้วย
ไม่ใช่เรายังไม่รู้ราคา
<laughs>
<laughs> รถเพิ่งมาเลยนะแต่ว่าอยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ไปนะคะลูกค้าใครสนใจโทรมาขอราคากันได้เลยนะเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้
ใช่ครับ เดี๋ยวให้
น็อตมีขยับไหม
ราคาพิเศษเลยนี่ น็อตเนิร์ดฝาหน้าแก้มเกิ้มอะไรนี่ไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะเดิมแบบสนิทเลยอะนะครับ
เพราะว่าเราให้ช่างเช็คเบื้องต้นให้แล้วนะคะเช็คต้นเช็คซากเช็คประวัติกันมาเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ดูไฟหน้าค่ะน้องฟุก
แล้ว ใช่ครับ นี่เลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ เป็นไฟแบบรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยอะนะครับ
เขาดีไซน์มาสวยแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเทาเข้มประกายมุก
เป็น เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
สวย
นะครับแต่ว่าในเลี่ยมเขาลงเทานะแต่ว่ามันเทาแบบเหมือนเทาเทามุกทอง
นี่ เทานะคะ
ประกายอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
และนี่ดูไฟด้านหน้านี่เขาดีไซน์ดูนี่ดูชี้ ดูเขาดีไซน์มา
เท่นะ
สวย เท่
เท่เลยแหละเดี๋ยวไว้รอให้ช่างพี่ๆเขาเช็คให้เรียบร้อยก่อนเรา จะไปรีวิวตอนที่มันล้างเสร็จให้ทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมล้อยางนี่เดิมศูนย์นะในยางบิดโตนนะครับล้อขอบ17ของมิซูเลยนะครับ
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะมีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์มีเป็นใบ ใบรับประกันให้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบเท่าไหร่คะสำหรับเรื่องล้อและยาง
เป็นล้อขอบ 17 นะครับผมเป็นล้อขอบ 17 เดิมจากศูนย์นะครับขนาดยาง 205 55 นะครับได้เป็นยางแบรนด์บิตโตน
บริสโตนด้วยนี่
นะครับ นี่ครับผมแต่ว่ารุ่นเนี้ย ล้อหลังอ่ะมันจะยังเป็นดัมเบรกนะครับข้างหน้าเป็นดิสเบรกข้างหลังเป็นดัมเบรกแต่ว่าดัมเบรกเขาทำมาเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับ
นี่ดีไซน์ด้านข้างถือว่าเป็น7ที่นั่งที่กว้างมากนะรถครอบครัวเนี่ยใครหาอยู่นะแล้วก็ราคาย่อมเยา
ใช่ครับผม
แนะนำรุ่นนี้เลยเพราะว่าลูกค้ามุกก็ซื้อไป ไม่เคยมีปัญหากลับเข้ามาเลยจุกจิกไม่มีเลยนะคะ
ใช้แบบยาวๆอ่ะก็คือตามแบรนด์เขาแหละนะครับผมแบรนด์มิตซูบิชิก็ รู้กันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะนี่ดูผิวนะรถผิวดีมากรถ 2,000 กิโลดู เดี๋ยวเราดูภายนอกไปก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูภายในทีเดียวกันเลย
นี่ครับด้านท้าย สวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะพอดีทางทีมงานเขากำลังทำงานกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ ด้านท้ายนะครับผม อันนี้ เราเพิ่งมาเห็นรถไปพร้อมๆกันนะครับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ มิตซูคันนี้นะครับเป็นคันแรก ที่เราได้มาสัมผัส นะครับผม เรื่องของออปชันอะไรเดี๋ยว ขอเวลาหัดเล่นสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าใครจองก่อนจะไม่ได้ออกมารีวิวแล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็คือรีวิวรอบเดียว
เราเลยต้องรีบเลย เพราะว่าเนี่ยมีเข้ามา1 Fortune คันนั้น2 Legender 3 นี่นู่นอีกที่เข้ามาล็อตนี้ด้านหลังนู้นอีกนะคะ
ใช่ครับผม
ที่เข้ามา
มาเพียบเลยนะครับ
เพียบเลยนะคะ
รีวิวไม่ทัน
รีวิวไม่ทันจริงๆ
รีวิวไม่ทัน
เลยต้องขออนุญาตรีวิวตอนที่ยังไม่ได้ล้างนี้เลยนะ เนี่ยดูน็อตสิ พยายามให้ดูโครงสร้างเป็นหลัก
ใช่ครับ นี่ช่องใส่ของวางของได้แล้วก็เป็นชุด ปะยางเบื้องต้นนะครับมีให้เรียบร้อยครบเลย
ตรงนี้เขาดึงยังไงเอ่ย
น่าจะดึงแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมแบบดึงพับไป นี่
พับได้ทั้งสองฝั่งเนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่า สามารถขนของได้เยอะมาก
ใช่ครับผมก็พอสมควรนะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับก็ เบาะตรงกลางตรงนี้ก็คือสามารถพับแยกลงมาได้นะคือพับแยกลงมาเพื่อไว้เป็นที่วางแก้วหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ พับเก็บไปที่เดิมนะครับผม
นี่นะคะ ด้านท้ายเม็ดอาร์ค
นี่
ชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ ดู ด้านท้ายไม่มีโดนมานะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยเนี่ย
นี่ครับ
ไหน
แล้วก็เบาะมันก็จะพับประมาณนี้มันพับแล้วก็ยกได้นะ นี่ครับ ภายใต้เบาะ
นี่ให้ดูน็อต <laughs> รอยมาร์คทุกจุด
ใช่ครับอยู่ครบเลยนะเนี่ยสวยจริงรถวิ่ง 2,000 โล
2,000โล
นะครับ
มันสวยอะค่ะ <laughs> นี่น็อตดู ให้ดูน็อตใสๆแบบนี้เลย เมื่อกี้เปิดขึ้นมาสะดุดตามาก รอยมาร์คแต้มน็อตเนี่ยทุกจุดเลยนะ แต่อย่างว่าแหละพอเป็นออกห้างป้ายแดงอะเดี๋ยวปิดนิดนึง ราคาค่อนข้างจะแรง
ใช่ครับ
ผ่อนชำระอะไรเนี่ยน่าจะไม่ค่อยไหว นะ แต่พอเป็นมือสองเนี่ยราคาฮวบเลย
ใช่นี่พอรถเข้ามาเมื่อช่วงเช้ามืดก็พี่ๆทีมงานก็เปลี่ยนกรอบไปแล้ว
ค่ะ เป็น Xpander Cross เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็ อารมณ์ประมาณแบบรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรประมาณเนี้ย นะครับ เราก็มีเข้ามาแล้ว
ได้มาอยู่ที่เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่และที่สำคัญก็คือใหม่หน่อยด้วยนะเพิ่งจะวิ่ง 2,000 กว่าโลยัง
2,000 กว่าโล
เอาจริงอ่ะมันยังไม่พ้นระยะ run-in เลยนะ run-in จริงๆก็ต้องมี 5-6 พันโลอ่ะที่เขาให้แบบ run-in ขับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรารีบลงรีบโพสต์ข้อมูลเดี๋ยวมาเต็มเลยนะ
นะครับ ใช่ครับ
ลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ เบาะหนังด้วยนะ สีน่าจะเป็นออก ดำไหมดำเนาะ
ใช่ครับจะเป็นเบาะหนังโทนดำ นะครับผม
นี่รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ มีให้ทั้งหมดนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเดี๋ยวน่าจะต้องเช็คศูนย์ด้วยแหละคันนี้นะคะ รถปีใหม่ๆแบบนี้เช็คให้ได้ทุกคัน นี่ขายรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆก็สบายใจนะแล้วก็ช่างของเราเช็คทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เลขเครื่องเลขตัวถัง
ใช่ครับผม
เช็คให้ทั้งหมดนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะรถที่ร้าน จะต้องโอนย้ายได้ปกตินะคะ เหมือนเล่นอะไรแล้วตอนนี้
นี่ครับก็จะได้ปุ่มสตาร์ทการลื่นไถลนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนี่ก็คือมิตซูเขายังคงความเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไททันรุ่นใหม่เป็นปาเจโร่อะไรเนี้ยพวงมาลัยจะคล้ายๆกันหมดเลย แล้วก็แบบพวก ระบบควบคุมความเร็วนะครับระบบ multifunction แล้วก็พวกสั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะรับสายวางสายที่ว่าเชื่อมต่อมือถืออะไรพวกเนี้ยนะครับก็มีครบและนี่ครับผม signature คือเลขไมล์เพียง 2,158 กิโล
หน้าปัดเลยไหมโคตรเท่
นะครับผม ใช่ครับแล้วก็เนี่ย จอแสดงผลอะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยวัดรอบจะเร่งเหมือนเป็นแกนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ถ้าแบบความเร็วก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เท่นะ
เท่เท่เลย
เท่เลยแหละ
ปุ่มสตาร์ทระบบการเลื่อนไถลนะคะนี่ อยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดกระจกปรับไฟฟ้า นี่ดูน็อตทุกตัวสิ
ชอบอ่ะ
ชอบมันสวยมันรีวิวแล้วก็สบายใจนะ
ใช่ครับ ก็จะมีพวกAndroid Auto พวกเนี้ยนะครับ Apple CarPlay Bluetooth ต่างๆ ก็คือใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม
หน้าจอก็ดีไซน์มามนๆเนาะ
ใช่ครับ แบบถ้าสมมติว่ามันมีโหมดให้ดูกล้องก่อนนะ เนี่ย แบบ ดูแบบวิสัยทัศน์ก่อนเราจะถอยอะนะครับพอดีแบบเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บกว่ากล้องจะติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดดูกล้องก่อนได้นะครับ กุญแจได้รีโมทมา2ดอกคู่กันครบนะครับ
เราก็ลุ้นราคากันอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ นี่ครับผมมีเบรกโฮนะครับ มีเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้ แล้วก็ระบบแอร์แบบดิจิตอล นะครับ โดยรวมก็โอเคนะผ่าน นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้าเพดานด้านบนนะ มีกระจก สองหน้านะครับ มีกระจกสองหน้านะครับ ทั้งสองด้านนี่แบบนี้นะครับ ฝ้าเพดานก็คือร่องรอยการเจิมไม่มีนะครับ ให้ถึง 98.72 กันเลยทีเดียว นี่ใหม่เลี่ยมจริงนะครับคุณลูกค้าทุกท่านได้ไปเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวเรามารอชมรอฟังราคาไปพร้อมๆกันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ รถใหม่ออกห้างก็เฉียดล้านนะ โอเค นะครับผม ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมกับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ปี 2023 คันนี้เลขไมล์เพียง 2,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนี่ ก็ ชื่นชอบครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมต้องการ เช็คราคาเพิ่มเติมนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ KRsmartCar นะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ